วัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัวตะแกรงกันหนูนะครับของ Revo นะครับ ซื้อมาก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ผมมีน็อตมาให้ด้วยนะครับ อ่าเราซื้อมานะครับก็จะได้เป็นเซตนี้นะครับ แล้วเราก็ตัวถอดต้องถอดตัวแผงจิ้งหรีดตัวนี้ออกนะครับ เราก็จะมาปิดตรงรูนี้นะครับ กันหนูเข้านี่นะครับ ป้องกันหนูเข้าไปในช่องแอร์นะครับผม นี่นะครับ หลังจากติดตะแกรงกันหนูนะครับ ผมก็ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ กันหนูเข้านะครับ ก็ช่องเป็นช่องเป็นรูก็ ลมก็สามารถเข้าไปได้อยู่ดีนะครับ เวลาเราเปิด ให้ลมหรืออากาศจากภายนอกเข้าไปนะครับ เราก็ไม่ได้ไม่ก็ไม่ได้ปิดกันแต่ทีเดียวนะครับ เป็น เหล็กด้วยนะครับ ผมนี่ กัดไม่เข้าแน่นอน